เสียงเพลงหรือดนตรีต่างๆนานา มันก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมครับสำหรับเทศกาลต่างๆตัวอย่างเช่นงานปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับข้างบ้านผมร้องอย่างกับมนแคนมาเองเลยเพราะฉะนั้นไมค์ทองคำต้องเข้าแกแหละครับพี่น้องแต่เรื่องนี้ไม่ได้มาพูดถึงไมค์ทองคำหรอกนะครับแต่จะพูดถึงดนตรีต้องคำสาปเนี่ยแหละครับที่มันมาพร้อมกับตำนานที่เรายังไม่รู้และกว่าจะมาเป็นเพลงที่เราฟังกันอยู่ทุกวันนี้ต้องเจอกับอะไรมาเพียบเพราะงั้นวันนี้เราไปดูดนตรีต้องคำสาปที่มาพร้อมกับความเชื่อแปลกๆกันเลยดีกว่าครับ เรื่องแรกของคลิปนี้ก็คือ Spider-Man ครับโดยเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นมาจากสองผู้นำเพลงร็อกขั้นเทพอย่าง ยู ทู Bono กับ The Edge ครับเขาได้ร่วมมือกันกับผู้กำกับรางวัลดีกรีโทนี่อวอร์ดจากละครเพลงดังอย่าง The Lion King โดยพวกเขาสองคนวางแผนจะทำงานเพลงใหญ่นะครับคือโครงการสร้างละครเวทีอลังการงานสร้างแสงสีเสียงนี่เต็มไปหมดครับชื่อเรื่องก็คือ Spider-Man Turn Off the Dark แน่นอนครับว่ามันเป็นการ์ตูนที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนส่วนหนังที่ออกฉายไปนั้นก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันโดยเฉพาะโทบี้แม็กไกวร์เล่นนะครับส่วนตัวล้วนๆแน่นอนครับว่าเขาวางแผนจะใช้เครื่องดนตรีทุกชนิดบนโลกมากกว่า สี่สิบ ชนิดด้วยกันครับเอามากองรวมในงานงานเดียวโดยรวมแล้วมีมากถึง สิบแปด เพลงด้วยกันครับที่เขาจะบรรเลงส่วนฉากที่แสดงไอ้แมงมุมนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงครับอลังการงานสร้างสุดๆไปเลยพี่น้องซึ่งเรียกได้ว่าเล่นใหญ่จัดเต็มแน่นอน โดยงานทั้งหมดถูกกำหนดขึ้นภายในปี สองพันสอง ที่ผ่านมานะครับนักแสดงสตันท์แมนและนักดนตรีต่างก็พากันทุ่มเทกับงานนี้เป็นอย่างมากเพียงแต่ว่างานที่ถูกวางมานั้นครับดูเหมือนว่าจะต้องคำสาปไม่มีผิดไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของโปรดิวเซอร์หลักนะครับจู่ๆก็หายไปเลยซึ่งเขาเป็นโปรดิวเซอร์หลักของทีมงานนะครับส่วนนักแสดงหลักนั้นก็พากันบาดเจ็บอย่างไม่น่าเชื่ออยู่เฉยๆก็พากันเจ็บอะไรแบบนี้นะครับอย่างกับเนย์มาร์ครับจับมือเฉยเจ็บตีนซะงั้นและสตันท์แมนกว่า สี่สิบเอ็ด คนก็บาดเจ็บกันละนาวครับในระหว่างฝึกซ้อมความผิดพลาดทางเทคนิคมากมายนะครับจู่ๆก็ทำให้ผู้อำนวยการนะครับถูกไล่ออกไปแบบเงียบๆซะงั้นจนทำให้งานทั้งหมดล่าช้าไปอย่างมากนะครับซึ่งกว่าที่งานทั้งหมดจะเข้าที่เข้าทางและก็เริ่มทำการจัดแสดงก็ต้องรอจนถึงปี สองพันสิบเอ็ด ครับจากปี สองพันสอง ที่เริ่มงานมา ซึ่งนับว่าเป็นงานหยาบเป็นอย่างมากนะครับแถมยังใช้งบประมาณมหาศาลมากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ครับภายในหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่เปิดการแสดง Spider-Man Turn Off the Dark ไปนะครับสร้างรายได้สัปดาห์แรก สองจุดเก้า ล้านดอลลาร์แน่นอนครับว่ามันไม่คุ้มค่าเป็นอย่างมากแถมยังถูกบันทึกว่าเป็นการสูญเงินครั้งใหญ่ในการแสดงบรอดเวย์เจ๊งนั่นแหละครับ ถัดมาจากสหรัฐอเมริกาเรามาดูที่ประเทศฟิลิปปินส์กันต่อนะครับคุณจะเชื่อหรือไม่ครับว่ามันจะมีคนตายหลังจากที่พากันร้องเพลง ในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับมีคนจำนวนไม่น้อยกว่า หก คนด้วยกันครับเสียชีวิตหลังจากที่พากันร้องเพลง My Way ถูกฆาตกรรมนั่นเองครับ ไม่ใช่ร้องเพลงไปเรื่อยๆแล้วหมดลมตายไปซะก่อนนะครับโดยเพลง My Way ของ Frank Sinatra นะครับมันเป็นเพลงยอดฮิตที่สุดในร้านคาราโอเกะประเทศฟิลิปปินส์ครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับเพลงดังกล่าวก็เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ร้องไปแล้วแต่ในภายหลังก็มีเรื่องอยู่บ่อยครั้งนะครับหลังจากที่เขาพากันร้องเพลง My Ways ไปได้สักครึ่งเพลงเนี่ยแหละครับขวดนี่ลอยมาเลยก่อนที่จะพากันตีกันในร้านคาราโอเกะครับ โดยเรื่องดังกล่าวโด่งดังเป็นอย่างมากนะครับดังจนทำให้ร้านคาราโอเกะเอาเพลง My Way ออกจาก list เพลงไปเลยนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องอยู่โคตรบ่อยเลยจนทำให้คนภายในประเทศฟิลิปปินส์พากันเชื่อว่าหากคุณร้องเพลงดังกล่าวนะครับจะทำให้คุณตาย จนเรื่องทั้งหมดกลายมาเป็นตำนานเมืองของประเทศฟิลิปปินส์ไปซะเลยครับชาวบ้านชาวเมืองนี้พากันเชื่ออย่างสนิทใจนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับคำสาปจากเพลงมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าในคาราโอเกะประเทศฟิลิปปินส์นะครับชอบมีปัญหาอยู่บ่อยครั้งก็เท่านั้นเอง เหมือนเพลงที่เราฟังในปัจจุบันเนี่ยแหละครับหิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหร่จะโดนสักทีอะไรแบบนี้แหละครับก็นั่นแหละครับตะโกนไปที่สี่แยกไฟแดงสิ สาเหตุหลักๆที่พากันตีกันในร้านนั้นเพราะว่ามันต้องมีใครสักคนนะครับร้องเพลงได้เหียกมากจนทำให้ใครสักคนหมั่นไส้นะครับจนกระทั่งเมื่อปี สองพันสิบ ที่ผ่านมานะครับเขาก็ได้มีผู้เชี่ยวชาญในการร้องเพลงของประเทศสหรัฐอเมริกาชื่อว่าบุชอัลบาลาซินนะครับเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่แท้จริงในนิตยสารไทม์ฉบับปี สองพันสิบ เขาได้บอกว่าเพลง My Way เพลงนี้นะครับเหมือนจะเป็นเพลงที่ดูขิงเป็นอย่างมากปลุกความหยิ่งยโสสารคามของคนร้องเพลงทำให้คนร้องรู้สึกเหมือนตัวเองเจ๋งตัวเองเก่งอะไรประมาณนี้แหละครับจนทำให้ลูกค้าที่เมายาดองในร้านเกิดความไม่พอใจก็เลยเข้าไปจ้วงตายคาร้านนะครับอารมณ์มันก็เหมือนกับเพลงบัวลอยบ้านเรามั้งครับวัยรุ่นฟังแล้วก็คึกคักกันใหญ่ไม่รู้ดีดหรืออะไรกันแน่ จากตำนานเพลงที่ร้องและชิบหายก็ยังมีตำนานเพลงบลูเหมือนกันครับที่เขาพากันเล่าลือ คือเรือโรเบิร์ตจอห์นสันนะครับเขาคนนี้เป็นนักดนตรีเพลงบลูที่ยิ่งใหญ่ของอเมริกันเคยมีตำนานเล่ากับเขาไว้เหมือนกันครับว่าโรเบิร์ตต้องการที่จะเป็นนักดนตรีเพลงบลูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก่อนที่เขาจะถูกแนะนำให้ไปสถานที่หนึ่งที่เรียกกันว่าสี่แยกครับ ที่ที่อยู่ใกล้กับด็อกเคอรี่แพนเทชั่นในเวลาเที่ยงคืนในทันทีที่เขาเดินทางไปยังสถานที่ดังกล่าวนะครับเขาก็ได้เจอกับซาตานอันนี้เป็นเพียงแค่ตำนานที่เขาพากันพูดปากต่อปากมาตั้งแต่อดีตเท่านั้นนะครับก่อนที่โรเบิร์ตจะโดนบันดาลขอพรไปเท่านั้นแหละครับในภายหลังจากนั้นชีวิตของโรเบิร์ตก็รุ่งโรจน์เรื่อยๆนะครับทำอะไรก็ขึ้นไปหมดซะทุกอย่างจนกลายมาเป็นคนโด่งดังไปในที่สุด ทั้งๆที่ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาแห่งการเหยียดผิวครั้งใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับแต่ทำไมคนขาวถึงพากันชื่นชอบเพลงของโรเบิร์ตซึ่งมันก็แปลกใจเป็นอย่างมากครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาชีวิตของโรเบิร์ตก็เข้าขั้นชิบหายไวป่วงไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานั้นก็ขาลงมาเรื่อยๆเพราะคำสาปครับ หลังจากที่เขาโด่งดังจากคำขอซาตานไปแล้วครับด้วยการแลกชีวิต ซึ่งเขาก็ได้สร้างผลงานเพลงไว้มากมายกว่า ยี่สิบเก้า บทเพลงด้วยกันครับ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตอย่างกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุด้วยอาการเจ็บป่วยลึกลับครับ ซึ่งนั่นทำให้ใครหลายๆคนพากันเชื่อว่าซาตานเจ้ากรรมนายเวรได้มาเอาดวงวิญญาณเขาไปแล้ว จากการแลกเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนดัง นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อว่าเพลงของโรเบิร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหน้าไหนที่เอาเพลงเขาไปร้อง จะต้องเจอกับความชิบหายไม่ต่างจากนายโรเบิร์ต เช่นเดียวกับลินเนอร์สกินเนอร์และพี่น้องออลแมนครับ ที่ได้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นแก่พวกเขา สรุปแล้วนั้นมีหลายคนด้วยกันครับที่เอาไปร้อง ต่างก็พากันเจอเรื่องซวยๆตลอดมา ก่อนที่เรื่องอายุการเสียชีวิตของโรเบิร์ตในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจะกลายมาเป็นตำนานปีศาจเอาไปกินครับ และนอกจากโรเบิร์ตที่เสียชีวิตในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ซึ่งตัวเลขดังกล่าวก็เป็นตำนานเหมือนกันครับ ดังจนชาวต่างชาติพากันเชื่อว่ามันเป็นเลขอาถรรพ์ของเหล่าศิลปินทั่วโลก และยังมีศิลปินมากมายกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนด้วยกันครับ ที่เสียชีวิตในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ บางคนก็ถูกนับรวมในตัวเลข ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่สำหรับบางคนไม่ถูกนับรวมซะงั้น เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเขาไม่ดังยังไงล่ะ ยี่สิบเจ็ด คลับหรือคลับ ยี่สิบเจ็ด มันเป็นที่รู้จักกันดีครับว่ามันเป็นคำสาปที่เหล่าบรรดาศิลปินที่มีชื่อเสียงหลายคน และผู้มีอิทธิพลของวงการเพลงร็อกบลูส์ล้วนแล้วแต่มีอันเป็นไป ในขณะที่พวกเขาเหล่านี้มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นครับ ก็จากโลกไปก่อนถึงวัยอันควร ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และอุบัติเหตุ จนมันกลายมาเป็นเหตุการณ์ลึกลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ครับ ซึ่งในทุกๆวันนี้ก็ยังมีคนเถียงกันอยู่เลยครับว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเริ่มต้นมาจากศิลปินเองซะมากกว่า ส่วนที่มาของเรื่องทั้งหมดนั้นเริ่มต้นมาจากการเชื่อมโยงการเสียชีวิตของไบรอันโจนนะครับ มือกีตาร์ของวง The Rolling Stone นะครับ อลันวิลสันนักร้องและนักแต่งเพลง จิมมี่เฮนริกนะครับ มือกีตาร์ชาวอเมริกัน และยังเป็นหนึ่งในมือกีตาร์ร็อกที่เจ๋งที่สุดเท่าที่เคยมีมา เจนิสโจพริมนะครับ และจิมมอริสัน ทุกๆคนล้วนแล้วแต่เสียชีวิตในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ในตอนแรกนั้นก็ยังไม่มีใครเชื่อมโยงนะครับ จนกระทั่งการเสียชีวิตของเคิร์ตโคเบนนี่แหละครับ ทุกๆคนก็เลยพากันสงสัยเกี่ยวกับตัวเลข ยี่สิบเจ็ด จนทำให้เกิดทฤษฎีคลับ ยี่สิบเจ็ด ขึ้นมา ทำให้ใครหลายคนเชื่อว่ามันเป็นตัวเลขปีศาจนะครับ เพราะว่าเขาเหล่านี้เอาวิญญาณไปขายให้กับซาตานซะมากกว่า โดยรวมแล้วมีศิลปินมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนด้วยกันครับ ที่เสียชีวิตในขณะมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แต่บางฝ่ายก็ไม่ยอมรับนะครับ เพราะว่าพวกเขาไม่โด่งดังยังไงล่ะ สำหรับวันนี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง